กามาโจบา สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกค่ำคืนวันอาทิตย์ เราก็จะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการเปิดเลนส์ส่องโลก สารคดีที่พร้อมจะนำเสนอเรื่องราวจากโลกกว้าง เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ออกเดินทางไปสัมผัสกับความยิ่งใหญ่ อันน่ามหัศจรรย์ของหลากหลายดินแดนบนโลกใบนี้ยังไงล่ะครับ สำหรับค่ำคืนนี้เรื่องราวดีๆจากสาธารณรัฐจอร์เจียก็ยังคงรอคอยท่านผู้ชมอยู่เช่นเคยนะครับ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาการเดินทางบุกตะลุยดินแดนเล็กๆแห่งนี้ ทำให้พวกเราได้ทราบกันไปแล้วนะครับว่า จอร์เจียเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยความเก่าแก่ของอารยธรรม ซึ่งสั่งสมมายาวนาน และเป็นแผ่นดินโบราณที่มีมนุษย์เข้าไปตั้งรกรากอาศัยอยู่ เป็นระยะเวลากว่าล้านปีมาแล้วนะครับ โดยมีหลักฐานการค้นพบโครงกระดูกมนุษย์สมัยยุคหิน และเครื่องมือเครื่องใช้โบราณ ณ บริเวณใกล้กรุงทบิลิซี เมืองหลวงของสาธารณรัฐจอร์เจียครับ นอกจากนั้นหลักฐานของความเก่าแก่ยังปรากฏให้เห็นผ่านอาณาจักรภูผาโบราณอันยิ่งใหญ่นะครับ ที่สะท้อนถึงประวัติศาสตร์ล้ำค่าของมนุษยชาติในวันวาน อาณาจักรแห่งนี้มีนามว่าอัปริชิเคครับ
โอ้โหภูเขาหินทั้งนั้นเลย
ฮะ
นี่มันเลือก เขาหินเต็มไปหมดเลยดูสินะ
ครับ
อืม
ก็เมืองนี้ชื่อเมืองอัปริชิเคนะครับแล้วก็ความหมายคืออาณาเขตของพระเจ้าเพราะด้วยความชาญฉลาดของคนที่มาสร้างเมืองเนี่ยครับ
อ่า อืม อืม
เขาสร้างแบบว่าข้าศึกศัตรูมาเนี่ยเข้าไปตีเขาไม่ได้หรอกครับ
อืม
พ่อทราบไหมครับว่าทำไม
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่ามันเป็นทางวงกตครับ
เป็นเหมือนเขาวงกตนะ
ฮะ
ไอ้ด้านนั้นมันจะเป็นด้านเหวลงไปใช่ไหมแล้วมีแม่น้ำ
ใช่ครับ ฮะ
ไอ้ด้านนี้มันก็เป็นด้านเขา
ครับ
แล้วคนก็อยู่กันบนนี้
ครับ
ได้ข่าวว่าอยู่กันทิ้งเป็นพันๆคนใช่เหรอ
อืมเป็นอาณาเขตใหญ่เลยครับเมื่อก่อนนะเมื่อ สามพัน ปีมาแล้วครับ
สามพันปีมาแล้วอยู่ขนาดเนี้ยนะ
ครับผม
พออ่านหนังสือเจอเขาบอกว่ามีแผ่นดินไหว
อืม
แล้วก็คนตายไม่ใช่คนตายไม่ความว่าไอ้สิ่งก่อสร้างเก่าๆก็พังไปเยอะเหมือนกัน
พังลงมาครับฮะ
ประมาณสักแปดสิบห้าปีที่แล้ว
อืม
ก็น่าสนใจดีไปไปดูกัน
ครับผม
นึกถึงเมื่อ สามพัน ปีที่แล้วตอนที่ก่อสร้างแล้ว
ครับ
ก่อนที่คนเริ่มมาอยู่กันทิ้ง สองหมื่น คนเนี่ย
อืม
แถบนี้คงจะพลุกพล่านไปด้วยผู้คนนะ
<laughs> คนเยอะน่าดูครับ
สองหมื่น คน แล้วก็อยู่กันมาตั้งแต่ เมื่อประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีที่แล้ว
ฮะ
สร้างครั้งแรกเมื่อ สามพัน ปีที่แล้ว
ครับ
นั่นหมายความว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีที่มีคนอยู่ที่นี่
อืม
ยาวนานกว่าประเทศไทยตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะ
โอ้โห ฮะ
อยู่กันเป็นพันปีเนี่ย น่าเสียดายที่แผ่นดินไหวตลอดเลยนะ
ครับ
ไหวทีหนึ่งก็หายไปทีไหวทีก็หายไปทีหนึ่ง
แตก
ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะพคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ
อืม
ก็คือแปดสิบห้าปีมาแล้วแปดสิบห้าปีที่แล้ว
แปดสิบปีที่แล้วนะฮะ อืม
น่าเสียดายตรงนี้นี่เขาบอกเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คน
ครับ
นั่นนะเขาเจาะรูเข้าไปนั่นก็เพตรา
ฮะ ครับ
ในประเทศจอร์แดนเจาะรูเข้าไปแล้วไปอยู่ข้างใน
ฮะ อืม
ส่วนข้างๆนั่นก็เป็นโรงละคร
ครับ
И кто его знает, чего он вздыхает, Чего он вздыхает, чего он вздыхает?
ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยเนาะ
ครับ
นี่เป็นเหมือนกับเป็นพระราชวัง
อืม
ที่ซ่อนมาเข้าในเขาเลยนะ
ครับ
แล้วก็ตรงแถบเนี่ยนักโบราณคดีนักประวัติศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์นักอะไรก็แล้วแต่ หลายสาขาวิชาเป็นสหวิทยาการนะเขาก็ค้นคว้ากันอย่างดีเลย
ครับ อืม
เขาก็พบว่าตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะ มันเป็นจุดต้นกำเนิดของการเกิดไวน์ ขึ้นมาบนโลกของเราใบนี้
อืม
เขาก็ค้นคว้ากันใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์จากทวีปใดๆ เขาก็พบว่าเมื่อย้อนหลังไปเมื่อสามเป็นเมื่อ สามพัน ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ครับผม
แถบนี้จะมีพันธุ์องุ่นอยู่ประมาณห้าร้อยพัน
อืม
เป็นพันธุ์องุ่นที่ไม่มีที่อื่นมาก่อนเลย
ครับ
แล้วก็ค่อยๆขยับขยายจากแถบนี้ไปยังที่อื่นไปเรื่อยๆเลยนะ ดังนั้นเนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ยเรามาจุดกำเนิดที่เกิดไวน์
อืม
แล้วก็ พ่อเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดื่มไวน์มาก่อน
ครับผม
เพราะบางทีเนี่ยดื่มไปแล้วเนี่ยมันมีรสกวาดคอ
อืม
แต่พอหลังจากที่มาประเทศจอร์เจียเนี่ยลองดื่มไวน์ของจอร์เจียที่เขาทำตามบ้านเรือนผู้คนเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าไม่มีรสบาดคอเลยเป็นไวน์ที่นุ่มที่สุดเรานบสังเกตเห็นไหมทุกบ้านเลยเนี่ยที่เป็นคนจอร์เจียนะไม่ว่าบ้านใดจะใหญ่จะเล็กอย่างไรก็ตามเขาต้องปลูกอะไร
ต้นองุ่นครับ
ปลูกต้นองุ่นแล้วก็ทำไวน์เองทุกบ้าน เราไม่ใช่ทำเฉพาะวันนี้นะทำมาเมื่อ สามพัน สี่พัน ปีที่แล้ว
อืม
แล้วก็ทำสืบเนื่องมาเรื่อยๆทีเดียวนะดังนั้นเนี่ยเขาจึงมีความ ความชำนาญในการผลิตไวน์มาก
ครับ
น่าเสียดายที่ไวน์จอร์เจียนั้นไม่ไปดังที่บ้านเรา
ครับผม
โอ้แม่น้ำนี่มันไหลดีนะ
ครับผม
ไหลเลาะริม เรียกว่าเขาไปเรื่อยเลยนะยาวเฟ้ยเลย
อืม
เขาบอกแม่น้ำสายเนี่ยไหลมาจากประเทศแบบตุรกี
ครับ
แล้วก็ผ่านมายังประเทศเข้ามายังประเทศแบบจอร์เจีย
อืม
พอเข้าจอร์เจียเนี่ยก็จะ ไหลไปเรื่อยจนถึงกรุงแบบทบิลิซี
อืม
พอพ้นจากกรุงทบิลิซีนี่ก็จะไหลเข้าไปในประเทศ
อาเซอร์ไบจัน
ในประเทศอาเซอร์ไบจัน
ครับ
พอพ้นจากอาเซอร์ไบจันเนี่ยก็จะเข้าไปทะเลสาบแคสเปียน รู้ไหมที่ทะเลสาบแคสเปียนเนี่ยมีอะไรเยอะ
เอ่อไข่ปลาคาเวียร์ป่ะครับ
ไม่ใช่ไข่ปลาคาเวียร์พูดผิดอีกแล้วต้องเรียกว่าปลาสเตอร์เจียน
อืม
ไอ้ปลาสเตอร์เจียนเนี่ยเวลามีไข่เนี่ย
ครับ
ไข่นี่เรียกว่าคาเวียร์
อ๋อไข่คาเวียร์
ดังนั้นคำว่าคำว่า คำว่าไข่ปลาคาเวียร์ไม่มี
ครับ
มีแต่คาเวียร์
อืม
คาเวียร์เนี่ยความหมายของเขาก็คือว่าไข่ปลาสเตอร์เจียน
อืม
ที่มีในทะเลสาบ
ครับผม
แคสเปียนเนี่ยที่น้ำแม่น้ำสายเนี่ยที่ไหลลงไปเจอ
Но ночью и ясным днем мы будем всегда вдвоем.